สวัสดีครับกศน.ตำบลเขานิเวศครับ วันนี้ผมจะมาทำภารกิจ เย็นสุดขั้วทะลุหัวใจไอซ์บัคเก็ตนะครับ ทีนี้เราจะมาทำส่วนผสมกันก่อน เอาก้อนใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่าใส่เนี่ย น้ำปกติมันเย็นอยู่แล้วใช่ไหมครับ นี่น้ำเย็น น้ำแข็งเย็นเราเคลือบเกลือไว้หลายๆชั้น ว่ากันว่าเกลือเนี่ยมีคุณสมบัติดูดความร้อนแฝงออกจากวัตถุนะครับ
เย็นกว่าเดิม
ทำให้น้ำเนี่ยเย็นจนถึงอุณหภูมิติดลบเลย เหมือนตอนที่เขาเดินลุยไฟเขาก็เคลือบเกลือ ไว้ที่เอาถ่านเนี่ยไปแช่ น้ำเกลือทำให้ถ่านเนี่ยมัน
ฝนนี้ถูก
ถูกดูดความร้อนแฝงไป
การโตโยต้า
ก็เลยไม่ร้อนเท่าที่ควร
ฟรี 24 รายการ ให้คุณขับขี่ปลอดภัยในฝนนี้
โหเย็นมากๆเลย
พร้อมรับส่วนลดค่าอะไหล่แท้สูงสุด 900 บาท และส่วนลดค่าน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้โตโยต้า 400 บาท สอบถามข้อมูลก่อนเข้ารับบริการถึง 30 กันยายนนี้ ที่ศูนย์บริการโตโยต้าทั่วประเทศ
เย็นมาก เย็นขนาดไหนนี้ คงบอกไม่ได้ครับแต่มันเย็นจริงๆ ถ้าเรามีเทอร์โมมิเตอร์ครับเราจะบอกคุณได้บังเอิญเราไม่มี เคยเทอร์โมมิเตอร์ที่ใช้วัดไข้นะครับ เทอร์โมมิเตอร์วัดไข้จะบอกได้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ แต่นี้ใส่เกลือลงไปด้วยอุณหภูมิน่าจะติดลบ เราเคลือบเกลือไว้ด้วย
มันพูดดังๆนะ
ในเทอร์โมมิเตอร์วัดไข้ครับไหนๆก็พูดแล้วก็เล่าให้ฟังแล้วกันข้างในจะมีของเหลวอยู่ ซึ่งบางที เขาก็ใช้แอลกอฮอล์แต่ที่เราใช้กันปกติ มันจะเป็น โลหะชนิดหนึ่งที่เป็นของเหลว มันก็คือประหลอด ซึ่งประหลอดในเทอร์โมมิเตอร์วัดไข้หรือว่าประหลอดเทอร์โมมิเตอร์วัดอากาศเนี่ยมันจะเป็นสารพิษใช่ไหมครับดังนั้นจึงไม่ควรให้เด็กเล็กเอาเทอร์โมมิเตอร์ มาเล่น เพราะว่าอาจจะทำประหลอดแตกได้หรือทำให้เด็กเนี่ย ได้รับสารพิษเข้าสู่ร่างกาย สำหรับโรคที่เกี่ยวกับสารประหลอดก็จะเป็นโรค มินามาตะที่เคยเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่น สาเหตุเกิดจากคนญี่ปุ่นเนี่ยชอบกิน ปลาดิบใช่ไหมครับ ปลาที่ได้รับสารประหลอดเข้าไปอ่ะคนมากินปลาดิบก็เลย ได้รับสารประหลอดเข้าไปด้วย ซึ่งโดยปกติแล้วสารประหลอดในปลา จะไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์เนื่องจากว่าประหลอดอ่ะมันเป็นโลหะที่เป็นของเหลว แล้วจะ ระเหยเป็นไอไปเมื่อ ได้รับความร้อนถ้าเราทำปลาให้สุกก็ไม่เป็นไร เย็นมาก ใส่เกลือเยอะๆ เพื่อให้มันเย็นสุดๆไปเลย มีคนที่จะท้าหลายคนนะใครที่ไม่ถูกท้าก็ไม่ต้องน้อยใจ อาจจะไม่ท้าบางคนเพราะว่า มีคนมีโรคประจำตัวก็พูดยากครับ เราไม่อยากให้เขาแบบ เล่นแล้วเป็นอันตราย
สามถุง
เกลือก็คือ ชื่อ สูตรเคมีก็คือโซเดียมคลอไรด์ NaCl ที่เราเคยเรียนกัน ควรคุยไปก่อนครับรอให้มันเย็นโอ้โหนี่ก็ ยอด <laughs> เย็นกว่าทุกครั้ง ได้รับคำท้าจากสปอย นักศึกษากศน.นะครับแล้วก็ คุณครูบิวของโรงเรียนสุรภา ผมก็เลยมาตามคำท้าวันนี้ โอ้น้ำแข็งยังเหลือเนี่ย เคลือบลงไปอีกพอ ถังนี้เทหมดแล้วเติมเลยนะเติมเลย แอมเติมน้ำแข็งในนี้เลย
ร้อนแรง
ให้สัก5ถังไปเลยเอาตอนนี้มีอยู่4ถังก็เติมสักถัง เคลือบเกลือลงไปเยอะๆเย็นแน่ เราเคยเห็น หลักการนี้ตอนที่เขาทำไอติมแบบหมุนนะ ที่เป็นพวกโค้กอะไรพวกนี้
สิทธิพิเศษแบบนี้ เฉพาะที่โตโยต้าระนองที่เดียว
ไอติมแบบหมุนเนี่ยใช้เกลือมีส่วนช่วยทำให้มันเย็น เคยใช่ไหมแอมก็เคยเห็นนะ วันนี้คนนัดไม่รู้ไปไหนครับสปอยเขาเป็นคนนัดแต่เขาไม่มา คนนัดไม่มาไม่เป็นไรให้คนอื่นสาดแทนเพราะว่ามีคนท้าไว้หลายคนเหมือนกัน แอมบอกเสร็จแล้วเชิญคุณครูมาเลย โอ้ยเย็นมากๆนี่ มือจุ่มลงไปยังไม่ได้เลย
เย็นนะ
เย็นเย็น กวนแบบให้เกลือ ละลายไงอันนี้เป็นการละลาย ได้สารละลายน้ำเกลือ
อืม
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วกำลังอัดอยู่มาเลยมาเลยทั้งสามคนเลย มาเร็วมาเลย เอาฟูนิวด้วยมาเร็วฟูนิวไม่เห็นว่ามาแล้วมาเร็ว เร็ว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  อย่าให้นาน
ดูคลิปเขาไม่ถึง1 นาทีคลิปเรา6 นาทีแล้วเนี่ย
มันหยุดไม่ได้มาเลยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับคุยกันไปเรื่อยๆน้ำจะได้เย็นขึ้น เพราะเราใส่เกลือลงไปแล้ว
เดี๋ยวเขากอ
ตอนนี้คุณครูเขากำลังเตรียมตัวอยู่ครับ เฮ้ยได้ไม่เป็นไรเขาเล่นเป็นประจำเอาครูวิวเอาครูวิว มีน้ำแข็งเหลือเฟือครูวิวไม่เอาเหรอ โอเค
มาเดี๋ยวถ่ายให้ ไปสาดน้ำให้คุณไป
ไม่เป็นไรสาดได้เลย
ไม่เอาสาดให้คุณไปดีกว่า
เอาน้ำแข็งมาด้วยไว้เติมไว้เติม บอกได้ว่ามันเย็นมากๆเลยเพราะเราใส่เกลือลงไป
ใส่ทีเดียวนะโอ้
ไม่น่าจะพอแล้วไม่เติมถังหนึ่งล้น ล้นล้น
ไปข้างหลังหน่อยข้างหลังหน่อยข้างหลังหน่อย
เห็นเปล่ามืดไหม
ข้างหลังหันไปนู่นไปนู่นทางนู้นทางนู้นชิดชิด โอเคอ่ะ ทางนู้น
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวดิ หนึ่งเอาเลยเหรอเฮ้ยลิงขอถุงนี้นะ
เอาช้าช้าเพราะช้าช้าได้
เฮ้ย ไม่ใช่
ช้าช้ามันจะเย็น
ไม่ อาจจะ
ถ้าหากว่าสาดเร็วๆอ่ะมันจะไม่เย็น เอายังไงก็ได้ให้เย็นที่สุด เอาเลยเอาเลย เอาแล้วแต่ใครจะเอาก่อนเอาพร้อมกันก็ว่าไป
อ่ะ
หนึ่ง โอ้เย็นมากๆยังไม่ เฮ้อ บอกเลยครับว่าเย็นสุดๆ โอ้ เย็นมาก คนที่จะท้าต่อไปคือ แป่งแป้ง ที่เรียนวิทยาศาสตร์ที่สุรภา เด็กหญิง มันกำลังเย็นครับมันกำลังเย็นจริญญาร่มเย็น แล้วก็ น้องนนท์ที่เป็นน้องของน้องแป้งอ่ะแล้วก็น้องนนท์ม.3 ที่ไปเรียนเทคนิคแล้วที่เขาตั้งฉายาตัวเองว่าเรสมาเร็วอะไรนั่นแหละ แล้วก็ น้องไทยเพื่อนของน้องแป้ง เทพไทยโมสกะ น้อง อ่อนศิริกุลหน้าแก้ว ตอนนี้มีอยู่ 5 คนใช่ไหม คนที่ไม่ได้ถูกท้าไม่ต้องเสียใจ แต่เราขอท้าให้ทุกคน ทำความดีเพื่อสังคมครับ ไม่ต้องเล่นไอซ์บัคเก็ตก็ได้ คุณไม่ต้องบริจาคก็ได้ แต่ทำอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์ให้กับส่วนรวมก็ถือว่าคุณได้ทำประโยชน์แล้วขอบคุณครับ